大家好สวัสดีค่ะ ปภาอรสอนจีนวันนี้กับ H S K หกวันละคำ สำหรับวันนี้คำว่า边缘边缘อยู่ใน H S K หก เป็นคำนามแปลว่า ริม ขอบ หรือบริเวณรอบๆ เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง泰国的边缘有四个国家。泰国的边缘有四个国家。บริเวณรอบๆของประเทศไทยมีสี่ประเทศ และตัวอย่างที่สอง小孩子走路的时候，经常会撞到桌子的边缘。小孩子走路的时候，经常会撞到桌子的边缘。ตอนที่เด็กน้อยเดิน มักจะชนขอบโต๊ะอยู่บ่อยๆ แล้วกลับมาพบกับ H S K หกวันละคำกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ เจเจียน